เมื่อวันอาทิตย์ก่อนที่ผมจะไปขึ้นเวทีที่หอประชุมธรรมศาสตร์มีแขกคนสำคัญมาเยือนผม ชื่อชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ชูวิทย์เขาคิดถึงผม เขาว่าพี่ผมไม่ได้เจอพี่นานแล้วผมไปรอพี่ที่หอประชุมพี่ยังไม่มา ผมคุยกับพี่แล้วกัน นี่ครับ เขาก็มาหาผม ผมก็ทักทายเข้าไปบอกว่าชีวิตสบายดีเหรอสุขภาพเป็นไงสุขภาพก็ดีมากท่านผู้ชมครับ ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลย ผมยาวขึ้นมาแล้วก็ผมเริ่มมีสีดำมากขึ้นไม่ใช่สีขาวเหมือนแต่ก่อนนะฮะ ไม่ได้ มีสีขาวอย่างเดียวเหมือนแต่ก่อนนะฮะ ก็คุยสัพเพเหระ ผมบอกชีวิตมีอะไรเหรอน้องมาหาพี่วันนี้ เห็นช่วงหลังนี้สนิทสนมกับโจ๊กเหลือเกิน บอกพี่ไม่เอาแล้วผมถอยแล้วอ้าวทำไมถอยอ่ะ ผมไม่เอาแล้วเขาก็พูดอะไรบางอย่างซึ่งผมไม่สามารถจะพูดได้ในที่นี้ นะฮะเขาพูดถึงสมัยที่ สุรเชษฐ์กับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดตั้ม ทำอะไรกับเขาไว้บ้างเขาบอกเขาไม่เคยลืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรชีวิตเอาเป็นว่าคุณต้องการอะไรผมขอแนวทางพี่ เฮ้ยไม่จำเป็นต้องมีแนวทาง ชีวิตเป็นคนที่เข้าใจเรื่องการเมืองดี ผมได้ติดตามข้อเขียนคุณ จากตัวคุณเองที่คุณวิเคราะห์การเมืองผมว่าคุณวิเคราะห์การเมืองได้เฉียบคมมาก ใช่ไหมส่วนเรื่องตำรวจนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ที่ต้องไปพูด เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าตำรวจนั้นเนี่ย นะฮะ มันมีตำรวจที่ไม่สะอาด นะฮะ หลายคน ถ้าพูดถึงตำรวจที่ไม่สะอาดแล้วเนี่ย ผมสังเกตอยู่อย่างนึงผมก็บอกชูวิทย์ไปบอกว่าเฮ้ย ของคุณนี่ต้องเป็นระดับชาติ วิเคราะห์เรื่องการเมืองให้ลึกซึ้ง ชี้ให้เห็น ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรและมันจะนำไปสู่อะไรและมันจะเป็นประโยชน์กับแฟนคุณ FC คุณ ผมก็อ่านตลอดเวลาผมยังชมคุณเลยว่าคุณนี่คม คมมาก ก็คุยเขาสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็หลุดออกมาคำหนึ่งก่อนเข้าไปบอกพี่ สิ่งที่พี่ทำเนี่ย ผมนับถือพี่มาก พี่เป็นคนที่นิ่งจริงๆบอกให้ชีวิตที่ผมทำไปเนี่ย ผมทำไปโดยหลักการข้อมูลข้อเท็จจริง ผมไม่ได้กังวลเลยชีวิต ว่าฝ่ายใดก็ตามจะจัดทัวร์มาลงผมปล่อยเขาทำไป ผมพูดแล้วไม่ใช่หรอว่าผมมีลานจอดรถทัวร์สร้างไว้เต็มไปหมดลงมาให้เต็มที่เพราะว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ย วันนี้ยังไม่ปรากฏแต่ว่าอีกไม่นานก็จะปรากฏ ผมบอกชูวิทย์ คุณจำคำพูดผมไว้นะ ประมาณปีหน้าทุกอย่างจะถูกเปิดออกมาหมด แล้วคุณจะเริ่มเห็นความจริงที่มีหนึ่งเดียวที่ผมพูดไม่ผิดเลยแม้แต่นิดเดียว นะเสร็จแล้วผมก็ไปส่งเขาขึ้นรถแล้วผมก็ไปที่หอประชุมธรรมศาสตร์ ที่ที่ผมติดใจคำพูดชูวิทย์คำหนึ่ง บอกพี่ เขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่ผมรู้เขาหมายถึงใคร มันบอกมันเป็นคนเลวตำรวจที่เลว แต่มันไม่เคยรับเงินจากเว็บพนัน ผมก็เลยนึกเอะใจขึ้นมาเอ๊ะแปลว่าอะไรวะ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พูดไม่ใช่เหรอ ผมก็เป็นคนที่เลว ผมก็เป็นตำรวจสีเทา แต่สีเทาผมไม่เคยรับเว็บการพนัน นี่แสดงว่าพูดเพื่อกันตัวเองออกจากมินี่หรือพิมพ์วิไลใช่ไหม นะฮะแต่ผมก็เลยอยากจะกลับมาถามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนิดหนึ่ง ผมไม่เข้าใจจริงๆ กรุณาให้ความรู้ผมหน่อย คำว่าตำรวจสีเทาตำรวจเลวเนี่ยเลวกับสีเทาเนี่ยมันเข้าคล้องจองกันถูกต้อง แต่ตำรวจที่เลวและสีเทาเนี่ยหมายความว่ายังไง เอาละคุณบอกคุณไม่เคยรับเงินจากเว็บการพนันเอาละผมในเมื่อคุณพูดผมก็ต้องฟังคำพูดคุณเชื่อในคำพูดคุณ แต่ตำรวจที่เลวสีเทาเนี่ย รับส่วยที่เขาส่งต่อมาให้ได้ไหม รับได้ รับเงินจากพ่อค้ายาเสพติด ที่เคยติดต่อมาแล้วก็ ขอเปลี่ยน ของกลางจากยาเสพติดเป็นอย่างอื่นแล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองอันนี้ถือว่าเลวไหม เลว แล้วก็ รับค่าคุ้มครอง จะคุ้มครองอะไรก็ตาม นะฮะ โดยที่ไม่ได้รับเงินเว็บพนันแต่ว่าสามารถจะคุ้มครองเว็บพนันได้ เป็นค่าคุ้มครองนี่ถือว่าเลวไหม เลวใช่ไหม หรือว่ารับเรื่องราวต่างๆในการวิ่งเต้นคดี ถือว่าเลวไหม เลวนะ หรือว่าทำอะไรก็ตามที่ผิดจริยธรรมผิดคุณธรรมของการเป็นตำรวจถือว่าเลวไหมเลว ผมไม่ทราบว่าคำจำกัดความคำว่าเลว ที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พูดนั้นอยู่ในวงนี้หรือเปล่า ผมอาจจะโง่ กรุณา สั่งสอนผมหน่อยให้การศึกษาผมหน่อย ว่าที่คุณบอกคุณเป็นตำรวจที่เลวเหมือนกัน เลวยังไงครับ คุณเลวตรงไหน บอกผมหน่อยได้ไหม เพราะคำว่าเลวผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วผมตัดเว็บพนันออกไปแล้วนะ รับเงินยาเสพติดที่เลวไหม ก็เลวใช่ไหม ถึงคุณไม่ได้รับเงินจากเว็บพนันแต่ว่าถ้าสมมุติตำรวจเลวคนหนึ่งไปรับเงินยาเสพติดก็ต้องถือว่าเลว ผมถึงงงไง ว่าคำจำกัดความคำว่าเลวที่คุณบอกผมแล้วคุณเป็นคนพูดเองนะคุณสุรเชษฐ์ FC สุรเชษฐ์คุณไปฟังซะ ไอดอลคุณพูดเองนะผมเป็นตำรวจที่เลวเหมือนกัน แต่ผมไม่เคยรับเว็บพนันเอาแยกเลยนะแยกวินนี่มินี่แยกพิมพ์วิไลออกไปเลยนะทันทีเลยนะ ผมไม่รู้ท่านผู้ชม ผมฝากให้คิดตรงนี้หน่อย นะมันเป็นอะไรที่ผมอ่อนไหวมากเรื่องนี้ คุณไม่ได้รับเว็บพนันถ้าคุณไม่รับเว็บพนัน แต่คุณรับอย่างอื่นหรือเปล่า คุณถึงบอกว่าคุณเป็นตำรวจที่เลว ก็ต้องให้คำจำกัดความว่าผมเป็นตำรวจที่เลว วงเล็บ ยกเว้นเว็บพนันผมไม่เคยรับ แต่ยานใหญ่ก็คืออย่างอื่นผมรับหมด ใช่หรือไม่ใช่ถ้าผมพูดอย่างนี้ ขอประทานโทษถ้าพูดแล้วสะเทือนใจคุณ แต่คุณต้องอธิบายให้ประชาชนฟังนิดหนึ่งเพราะว่าหลายคนในกลุ่มพวกผมเขาบอกเฮ้ยที่มันบอกมันเป็นตำรวจเลวเนี่ย ไอ้ตำรวจที่ไปแค่ปล้นสะดมเขาไปฉ้อโกงเขา ไปช่วยคนหลายคน ที่ผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมายและชนะอีกฝ่ายหนึ่ง ด้วยความเลวของตัวเองอันนี้ถือว่าเลวไหมผมไม่รู้ คุณสุรเชษฐ์สอนผมหน่อยได้ไหม เพราะว่าคุณนี่เก่งแม่งทุกเรื่องเลยในประเทศไทย ไม่มีใครเทียบคุณได้